มีคนแนะนำบอกว่าให้ปล่อยสมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์ก็ไม่หายจริงๆกลับมาแต่
ครับ อันนี้คือสม
แต่ไปเล่นมาเหมือนเราแบบว่า
อืม เล่นกันไปน้อง
ไปเทสความเก๋าเหรอ
ก็คือดูดูดูจากสภาพนะครับ มีแต่แผลนะครับ
สมบูรณ์ อ่าแล้วเดินแล้วเดินขากระเพกนะ
<laughs> พอปล่อย พอปล่อยปุ๊บไปกัดกับคนอื่นปั๊บเลย
อืม
เดินเดินขาครับ โอ้ยโอ้ย แผลเต็มเลยนะครับ
รู้ว่า สู้เขาไม่ได้ยังจะออก ไปไหนไม่รู้
กัดกันมันเลยครับ
ทำเป็นเก่ง ดูไอ้ตัวเล็ก
มา ตัวเล็กก็เอออยากปล่อยเหมือนกันนะครับ
สรรหาตัวเล็กเนี่ยฮะ
เมื่อแผล ไม่แน่ใจว่าทำไมแมวชอบกัดกันนะครับ โอ้โห แผลเต็มตัวเลยครับ เฮ้ย สู้เขาไม่ได้แน่นอนครับ น้องๆสี่ตัวออกมา เล่นข้างนอกหรือเปล่าเนี่ย หืม
เนี่ยอย่ามากินของพี่เขา
อย่าพึ่ง อึบ อืม
ไอตัวเล็กเนี่ย จริงๆเลย
นี่ก็ออกมาสองตัวสามตัว <laughs> ยังไม่ได้ป้อนนมกับอาหารแมวเด็กนะครับ อันนี้ก็เพิ่งช่วงเช้าๆครับ
เพิ่งตื่น
ใช่
ซ่าซ่า เพิ่งตื่นพี่สมบูรณ์ไป
โอ้ยป่ะเดี๋ยวเรากินอาหารแมวเด็กเรา
ดูพี่สมบูรณ์ไปซ่า
เอา มาแย่งน้องอีกแล้ว น้ำตาล
อ่ะ
สมหวังก็อยากมาแย่งด้วยไหมสมหวังฮะ
สมหวังไปบอกน้องไป
อืม
อย่าแย่งพี่เขาเร็วๆสมหวัง
อ่ะ กินอิ่มแล้ว
สมหวัง บอกน้องไม่ใช่ให้ไปกินกับน้องแล้วนะ
อ้าวพวกนี้มาแย่งกันกินอีกแล้ว เดี๋ยวจะชงนมให้ก่อนนะครับ กับกับอาหารเม็ด โอ้ยเล่นเล่นกันใครของใครคู่ใครคู่มันเลย ฝั่งดำก็เล่นแต่ฝั่งดำนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝั่งส้มก็เล่นแต่ฝั่งส้ม
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ โอ้เล่นกัน
โกงตัวยังกันไดโนเสาร์น้อย
แต่แต่ดีนะมีคู่ใครคู่มันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คู่ คู่เล่นนะครับ อันนี้คู่กิน
เออ
ยับยับ สมบูรณ์ก็กินหญ้าไหมสมบูรณ์ เผื่อแผลหาย มีโชค มีโชค นี่ <laughs> เล่นกัน ไอ้ไอ้ ไอ้
ปีนอ่ะปีนปีน
โอ้ปีนปีนโอ้ เล่นได้ทุกที่จริงๆเลยลูกแมวนะ
ลงมาให้ได้นะ
เอ้ย เออ โอ้โห ตกแรงมากเลย จะเอ๋ <laughs> มีโชค มีโชค สรุปสมบูรณ์ก็เป็นแมวนักสู้นะครับ <laughs> พอแข็งแรงก็หาไล่กัดกันนะครับ ไปไหนต่อ กินต่อไหม มาเลียให้น้องๆนะครับ สมบูรณ์